สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้ทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่ 3 มีนาคม 2565 นะครับพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ 4 อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมก็เน้นย้ำมาแทบจะทั้งสัปดาห์นะฮะทุกวันเลยนะครับว่าพรุ่งนี้วันศุกร์ก็จะเป็น MotoGP สนามแรกที่โลเซลกาตาร์นะครับเป็นรอบซ้อม FP1 FP2 นะฮะแล้วก็วันเสาร์ก็จะเป็นรอบ qualify แล้วก็วันอาทิตย์แข่งจริงเวลา 4 ทุ่มตารางเวลาทั้งหมด <coughs> ทั้ง 3 วันเนี่ยอยู่ในหน้าชุมชนของ YouTube ตรงนี้นะครับทุกคนก็ไป Copy ไปส่งต่อเพื่อนได้นะฮะหรือจะไปติดตามโพสต์ปักหมุดใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP นะครับตรงนั้นผมก็ดูแลกันอยู่ก็ฝากช่วยกันไปติดตามกันด้วยนะฮะจะบอกเวลาบอกอะไรไว้ชัดเจนนะฮะทุกคนช่องทางการรับชมก็ <coughs> PPTV HD 36 นะครับ แต่ถ้าเป็นช่องทางออนไลน์เนี่ยเข้าใจนะว่าน่าจะเป็นช่องสโปทีวีเช่นเคยนะฮะเน็ตใครเร็วเน็ตใครแรงก็ น่าจะได้ชมอย่างไร้ปัญหากันเนาะ โลไซลกาตาพิเศษนะครับในปีนี้ก็คือปกติมันจะมีการทดสอบการ test ใช่ไหมที่นี่นะฮะแล้วก็ เว้นช่วงไว้ ช่วงพักหนึ่งนะครับแล้วก็ถึงจะมาลงแข่ง แต่พอมาในปีนี้เขาทดสอบที่เซปังนะฮะแล้วก็ไปทดสอบสนามใหม่ที่มันดาลิกาสตรีทเซอร์กิตที่อินโดนีเซียจบเลยนะครับ5วันไม่ได้มาทำการทดสอบที่ โลซาลกาตาแล้วก็เลยอาจจะเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่หรือเปล่านะฮะย้ำนะครับว่านี่คือปีแรกนะครับที่รูปแบบการทดสอบการ test รถเนี่ย ไม่ได้มาเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานะครับไม่รู้จะเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบกับทีมไหนอย่างไรกันบ้างนะครับเอาเกริ่นๆให้ฟังแล้ว แต่เรื่องราวเนื้อหาสาระที่เราจะมาคุยกันวันนี้เราจะพูดถึงเป๊คโก้นะฮะฟรานเชสโกบัญญายานักแข่งหมายเลข63ของดูคาติเมื่อวานนี้ผมก็ได้ พูดเรื่องราวของเขาไปแล้วนะครับในส่วนของบ่อนการพนันในต่างประเทศนะฮะที่ยกเขาเป็นเต็งหนึ่งเคียงคู่กับมาร์คมาเกตว่า2คนนี้จะได้ battle กันว่าอย่างนั้น แต่วันนี้เราจะนำเรื่องราวที่เป๊คโก้ได้สื่อสารออกมานะฮะก่อนที่เกมการแข่งขันสนามแรกจะมาถึงในพรุ่งนี้เนี่ย ว่าเขามีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็จะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับในสิ่งที่นักแข่งเขาสื่อสารกันออกมา เป๊คโก้นั้นก็เรียกว่าขั้นตอนการเตรียมรถนะครับเขาบอกว่าพร้อมแล้วนะฮะแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งไว้แฟนๆดูคาติน่าจะถูกใจว่ารถในปีนี้ GP22 เนี่ยดีกว่าปีที่แล้วก็คือ GP21 แม้ว่าจะรู้สึกว่ามีอยู่ประมาณ 2-3 อย่างนะครับที่อาจจะยังคง ว่ายังคงไม่พร้อม 100% นั่นก็คือ เรื่องของ Engine Brake เรื่องของอัตราเร่งใช่ไหมครับอันนี้น่าจะมีการพัฒนาในระหว่างฤดูกาลได้อยู่แหมอัตราเร่งนี่จะเอาแรงไปไหนนะเป๊คโก้นี่ยังไม่แรงอีกเหรอครับ <laughs> นะแต่สิ่งที่เขาพอใจก็คือเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์ซึ่งเป็นเครื่องหมายการค้าของดูคาติมาอย่างยาวนานเนี่ย ยังคงอยู่ครบถ้วน 100% ไม่หนีหายไปไหนนะครับมีแค่ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะการันตีบางสิ่งบางอย่างได้แล้วใช่ไหมฮะ FC ค่ายแดงครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในการทดสอบการ test ที่ทำให้ผมเองหรือว่าหลายๆท่านน่าจะอดคิดต่อไม่ได้ก็คือ เป๊คโก้เป็นคนที่ test ไว้ในรอบแรกนะฮะในปลายปีที่แล้วเนี่ยได้ดีมากครับที่เฮเรสเนี่ย เรียกว่านำอันดับ2ฟาบิโอ ควาตาโรอยู่ประมาณ 0.4 วินาทีเลยทีเดียวเกือบครึ่งวิฮะ ถือว่าไม่ธรรมดา แต่พอหายไปนะครับ2 เดือน 3 เดือนพักไปเนี่ยแล้วกลับมา test อีกครั้งที่เซปังมาเลเซีย กลับมา test อีกครั้งที่ลอมบอกมันดาริกาสกิตที่อินโดนีเซียเนี่ย ปรากฏว่าเจ้าตัวนี้แกว่งมากฮะใน5วันเนี่ย ก็คือบางทีก็อยู่อันดับที่10อันดับที่16อันดับที่5โอ้วนเวียนกันไปอยู่อย่างเงี้ยเรียกว่า อาจจะไม่ได้ดีงามฮะ มันเกิดอะไรขึ้นในตรงนี้ แล้วยิ่งเป็นในช่วงท้ายๆเนี่ยก็คือเวลาอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่า มาใช้วิธีการ test แบบจำลองการแข่งขันจริง ทุกคนเดี๋ยวผมขยายความสั้นๆนิดนึงนะฮะหมายความว่า ก็คือปกติคนที่เร็วเนี่ยเขาจะเร็วอยู่แค่ไม่กี่รอบอาจจะเอายางเซตเนี่ยหรือว่าจะเป็น soft ๆแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เอาไปอัดประมาณรอบ2รอบแล้วก็ได้เวลาที่ดีที่สุดมา แต่คำว่าจำลองการแข่งขันจริงก็คือยางเซตเดียวเนี่ย จำลองว่าเหมือนมาแข่งที่นี่จริงๆเหมือนมาแข่งที่สนามนี่จริงๆแล้วก็ใช้ยางเซตนั้นนะแล้วก็อัดยาวๆ8รอบ9รอบ10รอบเวลามันก็ไม่สู้คนที่อัดแค่รอบเดียวอยู่แล้วใช่ไหมฮะ นี่แหละฮะดังนั้นตัวเลขเวลาก็เลย อาจจะออกมาไม่ดีงามสักเท่าไหร่แต่ก็คงจะเพียงพอใช่ไหมครับคงจะเพียงพอ ทีนี้เขาก็บอกนะครับว่าสนามแรกเนี่ย โรเซลกาตาเนี่ยเป็นสนามที่มันเข้าทาง character ของ Desmosedici GP22 มากๆเขาก็เลยมีความมั่นใจ นะครับเลยมีความมั่นใจว่า จะทำได้ดีนะฮะตรงนั้น ความมั่นใจตรงนี้เนี่ยจะไปต่อยอดในวันแข่งจริงหรือเปล่า ถ้าทุกคนได้ดูคลิปผมเมื่อวานนี้ทุกคนจะได้เห็นใช่ไหมครับว่าผมเนี่ยพูดถึงเรื่องราวเก่าๆในปีที่แล้วไว้เยอะมากว่าเป๊คโก้มาเสียเหลี่ยมเสียลายที่นี่ฮะที่นี่เนี่ยแข่งขันกัน2ครั้งใช่ไหม แต่เป๊คโก้ก็ ทำได้แค่อันดับ3กับอันดับที่6ดังนั้นถือว่าในพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยที่จะมาถึงเนี่ย เป็นการล้างตานะฮะเป็นนัดล้างตาที่เขาเนี่ย จะต้องแก้คืนให้ได้จะต้องแก้คืนยามาฮ่า ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่มีแต่เพียงยามาฮ่าแล้วล่ะถูกไหมฮะอย่างที่ผมคุยไปเมื่อวานนี้ นะครับทางต่างประเทศเนี่ยเขายกย่องให้มาร์คมาเกซเนี่ย เรียกว่าจะได้มาไฟกันกับเปโก้ซะแล้ว คือเขาไม่ได้มองว่ายามาฮ่าจะมาแข่งกับดูคาติเอาง่ายๆฮะ แต่แผลเก่าที่มันเจ็บไม่รู้ว่าหายหรือยังเนี่ยก็คือแผลที่โดนยามาฮ่าทั้งสองคนนะครับ โดนท็อปกันนะฮะในขณะนั้นแล้วก็เจ้าแฟบนี่แหละแชมป์โลกนะฮะเรียกว่า ทั้งที่ออกนำไปตั้งเยอะนะฮะ สุดท้ายก็กลายเป็นว่าเอาไม่อยู่ฮะมาแผ่วนะครับจริงๆไม่ได้แผ่วปลายนะเป๊คโก้ไม่ได้แผ่วปลายนะฮะในถ้านับดูปีเดียวเนี่ยก็คือ โดนทอนอันดับเนี่ยตั้งแต่ยังไม่ครึ่งทางเสียด้วยซ้ำครับคือออกนำประมาณ10รอบนะฮะหลังจากนั้นก็ค่อยๆเลือนหายแม้ว่าจะมีดูคาติ 3-4 คันเนี่ยเป็นกำแพงยันไม่ให้นะฮะแต่ก็ไม่รอดฮะไม่รอดยามาฮ่านั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ <coughs> ทุกคนฟังที่เป๊คโก้เขาเล่ามานะครับว่าเขามีความมั่นใจในตัวแข่ง นะฮะแล้วก็มั่นใจว่าสนามนี้มันเข้าทางเนี่ย แน่นอนนะครับว่ามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆแต่ปัจจัยที่มันจะทำให้การคว้าแชมป์ในสนามนี้มันยากลำบากเนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันไม่ได้มีแต่ยามาฮ่าหรืออย่างบางท่านบอกว่าตัดยามาฮ่าออกไปเลยขนาดนั้นเลยทีเดียวนะฮะว่าน่าจะมีแต่ Honda ที่สู้ได้ บางทีเนี่ยมันไม่ได้ว่ามีแต่เพียง2ค่ายนี้นะครับผมยังมองนะครับว่าดูคาติคนอื่นก็ทำผลงานที่นี่ได้ดีฮะ ไม่ว่าจะเป็นโยฮันซาโก้ฮะไม่ว่าจะเป็นฮอเฮมาติน หรือจะเป็นเหล่าเด็กใหม่ทั้งหลายเนี่ยไม่รู้จะสร้างปรากฏการณ์ได้แค่ไหนใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งส่วน แล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คือระยะเวลาฮะที่มันร่นลงมา ผมก็ไม่ได้ทราบเหตุผลที่แน่ชัดนะฮะว่า เพราะอะไรกันแน่นั่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่ผมคาดเดาในมุมมองส่วนตัวนะว่า ปีที่แล้วเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของกระแสลมที่แรงครับแล้วก็มีเรื่องของเม็ดทรายของอะไรเข้าไปด้วยเนี่ย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเลื่อนลงมาแข่งปีนี้เห็นไหมว่า4 ทุ่มครับ4 ทุ่มเลยนะฮะแข่ง แล้วก็การซ้อมการ รอบซ้อมรอบ qualify เนี่ยก็ถูกร่นระยะเวลาลงมาด้วยนะครับไม่ต้องอดหลับอดนอนดีมากมันดีสำหรับพวกเราละนะฮะใช่ไหม ปกติต้องมานู่นเที่ยงคืนใช่ไหมแต่นี่มา4 ทุ่มเนี่ยก็ไม่ต้องอดหลับอดนอนกันใครมีงานเช้าก็เสร็จเที่ยงไม่เกินเที่ยงคืนนะฮะก็น่าจะพอดีพอดีเวลานอนละ แต่ มันจะไปมีผลเหมือนกับที่ผมคาดการไว้หรือเปล่านะครับปกติเนี่ยแข่งเร็ว แข่งช้ากว่านี้2 ชั่วโมงนี่แข่งเร็วขึ้น2 ชั่วโมงเนี่ยกระแสลมเอยนะครับความชื้นสัมผัสเรื่องของทรายเม็ดทรายฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะปลิวเข้ามามันจะน้อยกว่าเดิมไหมตามที่ผมคิดไว้หรือเปล่าก็คอยดูนะครับแต่ที่แน่ๆที่ไม่ต้องสืบก็คือสีสันครับสิ่งนี้เป๊คโก้ก็บอกเหมือนกันนะฮะว่าสนามแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่พิเศษเสมออยู่แล้วล่ะในทุกๆปีฮะเป๊คโก้บอกมาอย่างนี้เพราะว่า ยิ่งเป็นที่กาตาร์เนี่ยมันเป็น night race ใช่ไหมก็คือการแข่งขันในช่วงกลางคืนเนี่ย มันก็เลยทำให้บรรยากาศสีสันต่างๆเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนละลานตามากกว่าช่วงกลางวันแน่นอนนะฮะ มันถูกประดับไปด้วยไฟนะครับการจัดแสงสีเสียง การโชว์ก่อนการแข่งหลังการแข่งเนี่ยอลังการงานสร้างมากฮะย้ำเลยนะฮะว่าใครที่ไม่เคยดูสนามนี้นะครับดูเลยนะฮะมันจะแตกต่างจากสนามอื่นๆเพราะว่า ในการแข่งขันเนี่ยมันจะมี night race อยู่แค่ที่เดียวนี่แหละฮะนอกนั้นเขาก็แข่งขันกันในเวลาปกติกันเราก็เลยจะไม่ได้เห็นไฟเห็นอะไรต่างๆบางทีอาจจะมีการจุดพลุจุดอะไรในช่วงก่อนเริ่มงานเนี่ยนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆเลยทีเดียวนะฮะไม่อยากให้ทุกคนได้พลาดกันนะครับแล้วทีนี้ก็มารอดูว่าในช่วงของจำนวนนักแข่งด้วยนะครับที่จะเป็นตัวแปรผันที่ผมบอกไปผมก็จะพยายามที่จะ แทรกทุกสิ่งอย่างที่มันจะมีผลนะฮะไม่มากก็น้อยผมก็จะเล่าไปให้หมดเลยนะฮะนอกจากว่ามันจะเป็นเรื่องของความมั่นใจของนักแข่งเองเนี่ยก็หรือว่าจะเป็นคู่แข่งเบอร์1เบอร์2เบอร์3ก็ว่าไปเนี่ยจำนวนนักแข่ง24คนนะครับอันนี้ก็อาจจะมีผลหรือเปล่า นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการเป็น night race อย่างนี้อาจจะมีผลยังไงอีกไหมนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับดังนั้นก็พรุ่งนี้นะครับตารางเวลาผมก็จำไม่ได้แล้วว่า มันเริ่มตรงไหนอย่างไรกันบ้างนะฮะแต่ไปดูเอาละกันตามที่ผมแจ้งผมบอกกันไว้นะครับทุกคนอ่ะใครคิดว่าเป๊คโก้เป็นเต็งหนึ่งนะฮะ เต็งหนึ่งเพราะว่าอะไรอย่างไรนะครับลองทายกันมาเล่นๆได้นะครับสำหรับมีข่าวประชาสัมพันธ์นะฮะนิดหน่อยนะครับเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดเต็มให้นะครับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของเสื้อที่ผมใส่อยู่แต่เป็นเสื้อแขนสั้นนะครับผมจะนำเสื้อที่เหลืออยู่นะครับซึ่งก็เหลืออยู่จำนวนหนึ่งละเอามาเซลล์นะครับในราคาที่พิเศษสุดๆก็มาช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับเพื่อให้มันได้หมดแล้วผมจะได้ทำลวดลายใหม่ขึ้นมาเป็น ลวดลายของนักแข่งคราวนี้ลายนี้ก็คืออาจจะไม่มีแล้วถ้าเหลือในอนาคตไม่แน่นะครับแต่นัดนี้ผมพยายามจะขายให้หมดนะครับพยายามจะขายให้หมด จากราคาปกติผมขายอยู่256 หรือ59เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงฮะแต่ย้ำนะครับว่าลดลงเยอะมากครับใครที่ยังไม่มีใส่นะครับเตรียมไว้นะครับเตรียมมาอุดหนุนกันไว้ผมอยากจะแบบว่าเคลียร์ให้หมดจริงๆจะได้ทำลวดลายสีสันใหม่ใครชอบ93ใครชอบ20ใครชอบ63ใครชอบ36ผมก็จะจัดให้เลยนะฮะถ้าของเก่าไม่หมดก็ยังจัดไม่ได้ดังนั้นก็พรุ่งนี้นะครับฝากกันไว้นะฮะเรื่องของเสื้อนะครับเดี๋ยวจะมา ชี้แจงรายละเอียดว่าราคาที่นำมาเซลล์เนี่ยเซลล์เท่าไหร่กันแน่แต่ย้ำนะครับว่าลดกระหน่ำ summer sale แบบสุดๆแน่นอนพิเศษสุดๆนะครับลากันไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพในพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีครับ